สวัสดีครับ พบกับทีมงานลูกชายหล้า ปีนี้เกี่ยวข้าวมาพักอยู่ 4 มื้อครับ ตักดินต่อ ลงไปกินน้ำครับ เถ้าแก่น้อยเพิ่นตักครับ ติดหล่มสนั่นหวั่นไหว เอาอีกแน่ ตักหนึ่งทางหน้าน่ะ หน่อยแฮง พอละ โอ้ย จอดติดกันแซวซาครับ งานแต่หัวปีธรรมดา พอ สิออกบ่ได้ พอแล้ว พอแล้ว ฮะ ดับเฮ็ดหยังล่ะ เอา เอ้ย ออกโต้แล้วครับ ได้บ่ คันเหยียบส่งลงไปแต่พี้นั่น มันสิไปได้อยู่ได เบิ่งติล่ะ เหยียบติล่ะ นั่น บ่เหยียบเนาะ อยู่อีกแล้วครับ พี่น้องเอ้ย รถไถบ่ได้อยู่ได้เซาดอก รถไถ เอา พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ เบิ่งหลายคลิปแล้วล่ะ รถติดหล่มนี่ ลืมกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ